ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งวันนี้จะมา ตัดต่อปลายขากางเกงนะครับกางเกงยีน Calvin Klein นะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับลูกค้านำมา 4 ตัวครับผมตัดต่อแบบรัวๆเลย ช่างหนึ่งก็ทำการ ลูกค้า mark มาให้เรียบร้อยนะครับว่าต้องการความยาวสุทธิเท่าไหร่ช่างหนึ่งก็จะต้องตัดประมาณเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ทำการตัดต่ออย่างที่เห็นนะครับเพื่อความสวยงามครับงานตัดต่อของช่างหนึ่งก็คือเป็นงานเอกลักษณ์ของช่างหนึ่งเองนะครับเห็นไหมตะเข็บเป็นยังไงแจ่มสวยคมอวบอ้วนนี่ครับลูกค้านำมา4ตัวช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับสนใจลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้ 0813977955 และเบอร์โทรช่างหนึ่งแอดไลน์ได้เลยยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับงานยีนส์ไว้ใจช่างหนึ่งได้นะครับขอบคุณมากครับที่ลูกค้าไว้ใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการนะครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานมารับกางเกงสุดหล่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม 8139777955นะครับแอดไลน์ได้เลย